สวัสดีครับก๊อฟ
สวัสดีครับพี่นัท
อ้าววันนี้เราไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
ครับผมวันนี้วันหยุดครับพักผ่อนอยู่บ้านก็เลยดูทีวีไปแล้วก็เล่นเกมมือถือไปด้วยครับ
โอ้โห ทั้งดูทีวี ทั้งเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือ ทำอะไรหลายอย่างนะเนี่ยเราอะ
อ๋อเล่นแล้วมันก็เพลินดีครับพี่
สวัสดีครับ คุณผู้ชมคงเคยสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันของเราหลากหลายชนิดที่ประกอบไปด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนใหญ่จำเป็นที่จะต้องใช้แบตเตอรี่เป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าในการทำงาน ทั้งในลักษณะของพลังงานหลัก พลังงานเสริม และพลังงานสำรอง เพื่อให้สิ่งของเครื่องใช้เหล่านั้นสามารถทำงานได้ตามปกติครับ
เอ้พี่นัทครับ แหล่งพลังงานสามอย่างที่พี่นัทพูดถึงเนี่ยแหล่งพลังงานหลักแหล่งพลังงานเสริมและแหล่งพลังงานสำรองเนี่ยแหละครับมันคืออะไรครับ
อ๋อ มันก็คือลักษณะของการจ่ายพลังงานไฟฟ้าในการทำงานของแบตเตอรี่ไงครับ
อ๋อครับผมแล้วไอ้สามอย่างเนี่ยครับมันเป็นยังไงอะครับ นึกไม่ออกเลยครับ
อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง สิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้แบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงานหลัก จะใช้แบตเตอรี่จ่ายพลังงานไฟฟ้าให้แก่วงจรต่างๆภายใน เพื่อให้สามารถใช้งานได้ อย่างเช่น อุปกรณ์ถ่ายรูปประเภทต่างๆ นาฬิกา โทรศัพท์เคลื่อนที่ เครื่องเล่น MP3 เครื่องเล่น MP4 เป็นต้น
อ๋อก็คือสิ่งของที่ใช้แบตเตอรี่เป็นพลังงานหลักก็คือจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เป็นพลังงานเพียงแหล่งเดียวจะไม่ใช้พลังงานจากแหล่งอื่นเลยก็อย่างเช่นโทรศัพท์เครื่องนี้ใช่ไหมครับ ที่ใช้พลังงานหลักจากแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ถูกต้องแล้วครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วไอ้พลังงานที่ใช้เป็นพลังงานเสริมเป็นแบบไหนล่ะครับ
สิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้แบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงานเสริม จะใช้แบตเตอรี่จ่ายพลังงานไฟฟ้าให้แก่วงจรบางส่วน ที่จำเป็นต้องมีการทำงานตลอดเวลา เพื่อให้สิ่งของเครื่องใช้นั้นทำงานได้อย่างถูกต้องเป็นปกติ มักพบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่มีนาฬิกาเป็นส่วนประกอบ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นต้องมีการบันทึกการตั้งค่าการทำงานไว้ อย่างเช่น คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือเครื่องเสียงประเภทต่างๆ เป็นต้น
อ๋อ ก็หมายความว่าพลังงานที่ใช้แบตเตอรี่เป็นพลังงานเสริมจะไม่ได้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เป็นหลักก็เหมือนกับสิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เป็นหลักแต่แค่ให้ใช้พลังงานเป็นบางส่วนเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ ตัวอย่างที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ นั่นก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ที่จะมีนาฬิกาเป็นส่วนประกอบ แล้วก็จะมีการบันทึกการตั้งค่าการทำงานเอาไว้อีกด้วย
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะครับแล้วสิ่งของที่ใช้แบตเตอรี่เป็นพลังงานสำรองล่ะครับ
สิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้แบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงานสำรอง จะใช้แบตเตอรี่จ่ายพลังงานไฟฟ้าในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพื่อทดแทนพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานอื่น อย่างเช่น เครื่องสำรองไฟฟ้าสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือไฟฉุกเฉิน เป็นต้น
ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นสิ่งของที่ใช้แบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงานสำรอง ก็อย่างเช่นเครื่องสำรองไฟฟ้าสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำให้เข้าใจและเห็นภาพได้ดีเลยแหละครับ
ใช่แล้วครับ เห็นไหมครับว่าเราจะต้องใช้แบตเตอรี่จำนวนมากมายมหาศาลในชีวิตประจำวันของเรา
นั่นสิครับ มองไปทางไหนก็เจอแต่สิ่งของที่ใช้แบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงานทั้งนั้นเลย ก็อยากรู้จังครับว่าเราใช้แบตเตอรี่เป็นกันเยอะแค่ไหนล่ะครับ
เชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมคงสงสัยแล้วก็อยากรู้เหมือนกับน้องก๊อฟเหมือนกันใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาหาคำตอบจากคำถามนี้กันครับ ประมาณกันว่าในแต่ละปี เฉพาะปริมาณการผลิตแบตเตอรี่ขนาดเล็ก ในรูปของถ่านไฟฉาย ก็มีมากถึงประมาณปีละ 400 ล้านก้อนเลยทีเดียว เมื่อใช้แบตเตอรี่เสร็จแล้วก็ต้องทิ้งเป็นขยะมีพิษ หรือขยะอันตราย ลองจินตนาการดูนะครับว่าเราทำให้เกิดขยะมีพิษจากแบตเตอรี่ในแต่ละปีมากมายขนาดไหน และขยะเหล่านี้จะสร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร นอกจากนั้นนะครับ แบตเตอรี่แบบใช้แล้วทิ้ง หรือแบตเตอรี่ชนิดปฐมภูมิเนี่ยต้องใช้พลังงานในการผลิตมากถึง 50 เท่าของพลังงานไฟฟ้าที่นำมาใช้งานอีกด้วยนะ
โอ้ โอ้โหผลเสียเยอะจังเลยนะครับ ทั้งอันตรายจากการที่เราเมื่อใช้เสร็จแล้วต้องทิ้งเป็นขยะมีพิษหรือขยะอันตราย และยังสร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อม และยังต้องใช้พลังงานมากในการผลิตอีกด้วยครับ
ใช่แล้วครับ มีอันตรายและส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมากเลยทีเดียว
แต่พี่นัทเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าเราจำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่เป็นจำนวนมากในชีวิตประจำวันของเรา แต่เมื่อเรายิ่งใช้และยิ่งทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงครับ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ
อืยังไงล่ะครับ
ถ้าเราช่วยกันเปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่ชนิดที่สามารถนำมาอัดประจุหรือชาร์จไฟฟ้า เพื่อนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ เรียกแบตเตอรี่นี้ว่าแบตเตอรี่ทุติยภูมิ ซึ่งจะสามารถลดการผลิตแบตเตอรี่ลงจาก 400 ล้านก้อน มาเหลือเพียงไม่ถึง 1 ล้านก้อนเท่านั้น เนื่องจากแบตเตอรี่ชนิดทุติยภูมินี้สามารถนำมาประจุหรือชาร์จไฟฟ้า เพื่อใช้งานใหม่ได้ไม่น้อยกว่า 400 ครั้ง หรืออาจใช้งานได้ยาวนานถึง 1,500 ครั้ง จึงทำให้ลดปริมาณขยะมีพิษ และลดการใช้ทรัพยากรที่นำมาผลิตแบตเตอรี่ลงได้มหาศาล อีกทั้งยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อแบตเตอรี่ปฐมภูมิมาใช้บ่อยครั้งอีกด้วย
โห เจ้าแบตเตอรี่ทุติยภูมิเนี่ยทั้งส่งผลดีต่อตัวเราและยังส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ช่วยให้เราไม่ต้องสิ้นเปลืองเงิน แค่เปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่เป็นทุติยภูมิเท่านั้นก็สบายใจแล้วครับ
แต่ว่าการใช้งานแบตเตอรี่แบบทุติยภูมิให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนั้น ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะก๊อฟ
ก็ควรระวังอะไรล่ะครับพี่นัท
คุณผู้ชมครับ การใช้งานแบตเตอรี่แบบทุติยภูมิให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนั้น มีข้อควรระวังดังนี้ครับ 1. ไม่เก็บแบตเตอรี่ไว้ในที่ที่มีความร้อนสูงจนเกินไป เพราะอาจทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ หรือเกิดระเบิดขึ้นได้ 2. ในการใช้งานแบตเตอรี่เป็นครั้งแรก ควรประจุพลังงานไฟฟ้าทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานประมาณ 2-3 เท่าของระยะเวลาปกติ และควรใช้ให้หมดพลังงานจริงๆ ก่อนนำมาประจุพลังงานไฟฟ้าใหม่ทำ 2-3 รอบ เพื่อกระตุ้นให้แบตเตอรี่ประจุพลังงานไฟฟ้าได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับแบตเตอรี่ชนิดนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานจนหมดก่อนนำมาประจุพลังงานไฟฟ้าใหม่ ควรประจุพลังงานไฟฟ้าใหม่ทุกครั้งที่สามารถทำได้ 3. การใช้แบตเตอรี่ร่วมกันหลายๆก้อนในเครื่องใช้เดียวกัน ควรเลือกใช้แบตเตอรี่ที่มีความจุพลังงานเท่ากันและยี่ห้อเดียวกัน ไม่ควรผสมรุ่น ยี่ห้อ หรือความจุพลังงานที่แตกต่างกันในเครื่องใช้เดียวกัน 4. ไม่ควรใส่แบตเตอรี่ที่ประจุพลังงานไฟฟ้าเต็มแล้ว ทิ้งไว้ในเครื่องประจุพลังงานไฟฟ้าเป็นเวลานาน โดยไม่ดึงปลั๊กไฟออก เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าโดยไม่เกิดประโยชน์ และอาจทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น 5. ควรนำแบตเตอรี่ไปประจุพลังงานไฟฟ้าใหม่อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง แม้จะไม่มีการใช้งานใดๆก็ตาม เพื่อกระตุ้นและยืดอายุการใช้งาน
วันนี้ก็ได้เรียนรู้แล้วนะครับว่าการจะใช้อะไรให้มีประสิทธิภาพ นั้นขึ้นอยู่กับขั้นตอนและข้อควรระวังนะครับ เพราะถ้าเกิดเราใช้สิ่งของสิ่งนั้นไปโดยไม่สนใจอะไร ต่อให้สิ่งของสิ่งนั้นจะดีแค่ไหนก็เกิดผลเสียแก่เราได้ครับ
ดีมากเลยครับก๊อฟแล้วก็อย่าลืมทำตามข้อควรระวังของการใช้งานแบตเตอรี่แบบทุติยภูมิด้วยนะครับ
ได้เลยครับพี่นัทขอบคุณพี่นัทมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้ก๊อฟในวันนี้นะครับ ถ้าไม่ได้พี่นัทในวันนี้เนี่ยก๊อฟไม่รู้เรื่องแบตเตอรี่แน่เลยครับวันนี้
แบตเตอรี่ที่หมดอายุการใช้งานแล้วนะครับ ทั้งแบบปฐมภูมิ และแบบทุติยภูมิล้วนแล้วแต่เป็นขยะมีพิษทั้งสิ้น ซึ่งสารพิษจากแบตเตอรี่เหล่านั้น จะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเรา และส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม คุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า เราจะมีวิธีการจัดการกับขยะมีพิษเหล่านั้นได้อย่างเหมาะสมอย่างไร เราไปหาคำตอบจากนักวิชาการกันครับ
วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการใช้แบตเตอรี่สมัยใหม่ที่ถูกต้องนะครับ ปัจจุบันนี้แบตเตอรี่ ที่ใช้นะครับแบบชาร์จได้จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือเมทัลไฮไดรด์กับ ตัวลิเธียมไอออนนะครับ ตัวเมทัลไฮไดรด์วิธีการใช้คือใช้หมดแล้วก็ชาร์จนะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ ใช้มานานนะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก แต่แบตเตอรี่สมัยใหม่อีกตัวนึงก็คือตัวลิเธียมไอออนนะครับ แบตเตอรี่ชนิดนี้มีคนเข้าใจผิดกันมากนะครับ ว่าใช้ยังไงถึงจะถูกนะครับ ตัวนี้จะใช้งานกับ ของแบตเตอรี่ลิเธียมเมทัลไฮไดรด์นะครับ คือเวลาใช้งานไม่ควรใช้จนหมดนะครับ ว่างตอนไหนก็ชาร์จได้เลยนะครับ โดยเฉพาะมือถือสมัยใหม่จะเป็นแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนเยอะมากนะครับ วิธีการที่ถูกต้องคือ ว่างก็ชาร์จเลยนะครับ อย่ารอให้หมด ถ้ารอให้หมดหรือขึ้นตัวแดงนะครับ สีแดงเนี่ยจะแปลว่าอันตรายนะครับ ไม่ควรนะครับ เพราะถ้าเรา ให้ขึ้นตัวแดงหรือให้มันหมดก่อนแล้วชาร์จนะครับ จะทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยครับลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใช้ถูกต้องคือว่างก็ชาร์จเลยนะครับ จะทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้นานที่สุดนะครับ แล้วก็สิ่งที่เรา ได้รับรู้มานะครับ ว่ามือถือซื้อมาครั้งแรกต้องชาร์จ 12 ชั่วโมงสำหรับแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมไอออนนะครับไม่จำเป็นนะครับ ชาร์จเต็มก็สามารถมาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานถ้าเราว่างชาร์จก็ชาร์จได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ การชาร์จบ่อยๆจะทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยครับมีมากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้นานขึ้นนะครับ กับ ของเดิมนะครับที่ต้องใช้หมดนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ฉะนั้นเวลาเราใช้แบตเตอรี่ควรดูก่อนนะครับ ว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้นะครับเป็นประเภทไหน ถ้าไม่ได้ไฮไดรด์ก็ใช้ให้หมดแล้วค่อยชาร์จนะครับ แต่ถ้าเป็นประเภทสมัยใหม่ก็คือลิเธียมไอออนก็คือ ว่างตอนไหนหรือพร้อมเมื่อไหร่ก็ชาร์จได้เลยครับ ส่วนลิเธียมไอออนนะครับ มีคนแนะนำว่า สักเดือนหนึ่งครับก็คือใช้ให้หมดเลยครับขึ้นตัวแดงแล้วค่อยชาร์จ อันนั้นทำแค่เดือนละครั้งก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือบริษัทผู้ผลิตของอุปกรณ์แต่อย่างนะครับ จะบอกเราให้แล้วว่าเราใช้ถ่านประเภทไหนได้นะครับดังนั้นเราควรจะเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ เพราะว่าการใช้แบตเตอรี่ที่ผิดวัตถุประสงค์นะครับ มันจะทำให้อุปกรณ์บางอย่างเสียหายได้นะครับ วิธีการเลือกใช้สังเกตได้ง่ายนะครับ อย่างเช่นในรีโมทนะครับ เราก็สามารถ ใช้ ถ่านพวกอัลคาไลน์ก็ได้นะครับ ง่ายดีนะครับถ่านประเภทของซิงค์คาร์บอนนะครับ จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าไม่ได้ใช้นานๆนะครับ มันจะมีออกไซด์ออกมาทำให้ตัววงจรไฟฟ้าข้างในเนี่ยเสียหายได้ อันนี้ผมแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้เป็นพวกอัลคาไลน์นะครับ มันจะมีโอกาสของการรั่วเนี่ยต่ำกว่า แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือถ้าไม่ใช้ก็ให้เอาออกนะครับ พวกรีโมทโทรทัศน์รีโมทแอร์ต่างๆครับ ส่วนอุปกรณ์ไหนที่ต้องใช้งานบ่อยๆประจำๆนะครับ แล้วก็ใช้นานๆ อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ กล้องถ่ายรูป ซาวเบลอะไรต่างๆเนี่ยครับ อุปกรณ์ประเภทนี้คือต้องใช้งานตลอดเวลา มันจะกินกระแสไฟฟ้าตลอดเวลานะครับ จะทำให้ ตัวประจุไฟฟ้าเนี่ยหมดนะครับ อันนี้คือควรจะเลือกใช้ประเภทที่เป็น ชาร์จได้นะครับ ก็คือพวกถ่านชาร์จต่างๆครับ มีสมัยนี้ที่เขามีใช้จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือจะเป็นเมทัลไฮไดรด์กับ ลิเธียมไอออนนะครับ แต่อุปกรณ์สมัยใหม่ปัจจุบันนี้เริ่มเปลี่ยนมาใช้เป็นลิเธียมไอออนกันเกือบหมด มีคำแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ให้ระวังไว้อย่างหนึ่งคือลิเธียมไอออนไม่ควรนำมาชาร์จเองนะครับ ไม่ควรหาที่ชาร์จแปลกปลอมต่างๆเนี่ยชาร์จแบตเตอรี่ประเภทนี้ เพราะว่าจะทำให้เกิดการระเบิดได้นะครับลิเธียมไอออนปัจจุบันมีการพัฒนาที่ดีขึ้น แต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่ยังระเบิดได้อยู่นะครับฉะนั้น ควรจะใช้ที่ชาร์จที่ ผู้ผลิตให้มาเท่านั้นครับ ไม่ควรเอามาชาร์จข้างนอกเองเป็นอันตรายอย่างรุนแรงนะครับ ข้อคิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการใช้งานของแบตเตอรี่ครับเมื่อใช้หมดแล้วนะครับ เราอย่าเอาไปทิ้งในถังขยะนะครับ หรือทิ้งกองไฟนะครับ เพราะจะทำให้เกิดสารเคมีรั่วไหลได้นะครับ โดยสารเคมีรั่วไหลในจากแบตเตอรี่นะครับ จะมีสารพิษมากมายหลายตัวนะครับ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับก็คือให้เรารวบรวมแบตเตอรี่นะครับ ใส่ถุงผูกมัดนะครับ ทิ้งไว้หน้าบ้านนะครับ แล้วแปะที่ข้างถุงนะครับ ว่าเป็นถ่านไฟฉายใช้แล้วนะครับ แล้วพนักงานเก็บขยะนะครับ จะมาเก็บไปแยกขยะแล้วทำลายเองนะครับ หรือถ้าหลายคนเดินในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ เราจะเห็นว่ามีกล่องรับคืนแบตเตอรี่อยู่นะครับ เราสามารถเอาไปทิ้งที่กล่องรับคืนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวทาง บริษัทผู้ผลิตนะครับ จะนำแบตเตอรี่ตัวนั้นนะครับ ไปทำลายเองครับ
ช่วงรู้เพิ่มเสริมสาระ
ในปัจจุบันนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้แบตเตอรี่ นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เนี่ย เราก็ยังสามารถใช้อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งในแบตเตอรี่ชนิดนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เนี่ย มันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าแบตเตอรี่ชนิดนี้เนี่ยจะสร้างให้มีไซส์ที่เป็นมาตรฐานนะครับเช่นไซส์2 AA หรือใช้ไซส์ 3A นะครับซึ่งแบตเตอรี่ชนิดนี้เนี่ยถ้าเป็นไซส์มาตรฐานเนี่ยเราสามารถนำไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ สามารถใช้แบตเตอรี่ไซส์ 2A กับ 3A นี้ได้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้เนี่ยเราจะพบข้อดีตรงที่ว่า แบตเตอรี่ของเราถ้าเสื่อมสภาพเนี่ยเราสามารถซื้อแบตเตอรี่ก้อนใหม่มาใส่ได้นะครับ ดังนั้น เราก็สามารถจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ตัวนั้นได้ต่อไป นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้อยู่เป็นแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนนะครับเราจะพบข้อเสียอย่างหนึ่งของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็คือว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยจะมี ลักษณะ ของก้อนกายภาพของมันเนี่ยไม่ค่อยเหมือนกันนะครับเช่นถ้าเราซื้อกล้องถ่ายรูปรุ่นหนึ่งมา ในวันข้างหน้าอีก2 ปีเราไปซื้อกล้องถ่ายรูปยี่ห้อเดียวกันแต่เป็นอีกรุ่นหนึ่ง ลักษณะของแบตเตอรี่ทางกายภาพ จะไม่เหมือนกัน ไม่สามารถใช้แทนกันได้ นั้นถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้อยู่ในกล้องถ่ายรูปรุ่นเก่า แบตเตอรี่นั้นเสื่อมสภาพไปเราไม่สามารถเอาแบตเตอรี่ที่ใช้กับกล้องรุ่นใหม่มาใส่ในกล้องรุ่นเก่าได้เราก็จะพบข้อเสียตรงนี้ก็คือว่าเราอาจจะต้องทิ้งกล้องถ่ายรูปตัวเก่าออกไปเลยเพราะเราไม่สามารถหาแบตเตอรี่มาทดแทนได้ นะครับ
คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้แบตเตอรี่จำนวนมากมายมหาศาลขนาดไหนในชีวิตประจำวันของเรา แต่แบตเตอรี่นั้นก็ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราจะต้องรู้จักศึกษาวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องและเหมาะสมที่สุด ก็เหมือนกับเรื่องต่างๆในชีวิตของเราแหละครับ ต้องรู้จักคิด ศึกษา และนำไปใช้ให้เหมาะสม เพื่อจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเรา ไม่เป็นอันตรายกับตัวเราเองและสิ่งแวดล้อม และทั้งหมดนี้ก็คือรายการดีๆ จากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สสวท ติดตามรายการของเราได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ